วิธีสมัครบัญชี Shopee แบบง่ายๆสมัครเสร็จเราก็สามารถนำไปซื้อของออนไลน์ ใช้โค้ดส่วนลดโค้ดส่งฟรีต่างๆได้นะครับ มาสมัครพร้อมกันได้เลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้าไปที่ Play Store ในมือถือนะครับ เข้ามาแล้วมากดช่องค้นหาตรงนี้ เสร็จแล้วพิมพ์ Shopee พิมพ์ตามนี้เข้าไปได้เลยครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ Shopee จากนั้นเราจะเจอแอปจะมีหน้าตาแบบนี้ ให้ทำการกดติดตั้งลงในมือถือได้เลยนะครับ ก็รอการติดตั้งสักครู่นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วให้เรากดเปิดได้เลยครับ เมื่อเข้ามาครั้งแรกมันจะขึ้นหน้าแบบนี้ ให้เรานะครับกดลงทะเบียนตรงนี้เลยครับ จากนั้นนะครับหน้าสมัครเราสามารถสมัครบัญชี Shopee ได้หลายช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะสมัครโดยใช้ Google สมัครโดยใช้บัญชี Facebook ใช้บัญชี ไลน์ ในการสมัคร หรือว่าจะใช้เบอร์โทรที่เราใช้งานอยู่ปัจจุบันในการสมัครบัญชี Shopee ก็สามารถทำได้นะครับ เพื่อนๆนะครับเลือกช่องทางที่เราสะดวกได้เลยนะครับ จากตัวอย่างนะครับผมจะใช้เบอร์โทรในการสมัคร Shopee นะครับ ก็มาป้อนเบอร์โทรในช่องนี้ให้ถูกต้องทั้งสิบตัวเลยนะครับ เมื่อป้อนเบอร์โทรของเราแล้วนะครับ ให้มาดูส่วนนี้นิดนึง ถ้าเรานะครับอยากจะสมัครบัญชี Shopee ไปพร้อมกับบัญชี Shopee Pay ก็มากดติ๊กเลือกข้างล่างตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเรานะครับยังไม่ได้ใช้ Shopee Pay เราจะสมัครภายหลังก็สามารถทำได้นะครับ ให้กดติ๊กถูกตรงนี้ออก จากนั้นนะครับให้เรากดถัดไป หน้าต่อไปนะครับทาง Shopee จะส่งรหัส หก ตัวมาที่เบอร์โทรที่เราได้ป้อนไปนะครับ ก็ให้เรานำรหัส โอ ที พี หก ตัวที่ได้รับมาป้อนในหน้านี้ให้ถูกต้องนะครับ และไปสู่หน้าต่อไป หน้าต่อไปตั้งรหัสผ่าน หน้านี้นะครับ ให้เรามาตั้งรหัสผ่านที่จะใช้กับบัญชี Shopee ของเราเข้าไปในช่องนี้ได้เลยนะครับ โดยที่รหัสผ่านจะต้องมีอย่างน้อย แปด ตัว และสูงสุด สิบหก ตัว โดยแนะนำนะครับให้เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก หรือว่าใส่เป็นตัวเลขสัญลักษณ์ผสมกันนะครับจะดีที่สุด แนะนำนะครับให้เพื่อนๆตั้งรหัสผ่านที่เราจำได้เข้าไปนะครับ เมื่อป้อนรหัสเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากดลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยครับ หน้าต่อไปนะครับ เราสามารถอ่านข้อมูลในด้านของการโฆษณา และข้อมูลส่วนตัวได้นะครับก็ตรงนี้เพื่อนๆนะครับจะกดยอมรับหรือกดไม่ยอมรับก็ได้นะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับให้เลือกภาษาที่เราถนัดในการใช้งานและกดตกลง ต่อไปกดเริ่ม หน้าต่อไปจะเข้ามาที่ Shopee ได้แล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ฉันทางด้านขวาล่าง เสร็จแล้วนะครับ เราจะมีบัญชี Shopee ให้ใช้งานแบบนี้แล้วนะครับหลังจากนี้นะครับเราก็สามารถไปซื้อของไปสั่งของออนไลน์ได้แล้วนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะซื้อของแนะนำนะครับให้กดไปที่โค้ดส่งฟรีตรงนี้ จากนั้นนะครับให้ไล่เก็บโค้ดแบบนี้นะครับ บางโค้ดนะครับเราสามารถใช้งานได้
เป็นโค้ดส่งฟรีสินค้า โค้ดส่วนลดสินค้า รวมไปถึงจะมีโค้ดสำหรับเงินคืน เพื่อนๆนะครับมาไล่เก็บโค้ดเพื่อนำไปใช้งานกับบางสินค้าได้นะครับ
เราจะได้ซื้อสินค้าแบบคุ้มๆเนาะโอเคครับ และถ้าเก็บเสร็จแล้วนะครับ ให้กดย้อนกลับ และไปสั่งของได้เลยจากตัวอย่างนะครับเป็นสินค้าตัวนี้แล้วกันนะครับ การเลือกสินค้านะครับก็จะมีทริคเทคนิคแต่ละคนที่แตกต่างกันนะครับ บางคนก็จะดูในเรื่องของราคา บางคนก็จะดูนะครับว่าสินค้าตัวนี้
สามารถใช้โค้ดส่งฟรีโค้ดส่วนลดได้หรือเปล่า
บางคนก็จะดูในเรื่องของรีวิว เพื่อนๆนะครับสามารถมาเช็คข้อมูล ดูข้อมูลที่สำคัญก่อนซื้อสินค้าได้นะครับ และถ้าสมมตินะครับถ้าเราจะซื้อสินค้าจริงๆนะครับ ถ้าเราเข้ามาที่หน้าสินค้าแล้ว ก็สามารถกดซื้อโดยใช้โค้ดตรงนี้ได้ครับ สินค้าบางตัวนะครับ มันจะมีประเภทให้เราเลือก เราก็เลือกสินค้าที่ต้องการได้เลยครับ เลือกเสร็จแล้วก็กดซื้อสินค้า หน้าต่อไปนะครับ รายการสั่งซื้อในหน้านี้เพื่อนๆนะครับ สามารถมาเพิ่มที่อยู่ที่จะให้เขามาจัดส่งสินค้าในส่วนนี้ได้นะครับ โดยเรานะครับสามารถใส่เป็นชื่อและเบอร์โทรที่ให้เขาติดต่อหาเราในส่วนนี้ได้เช่นกันนะครับ และส่วนข้างล่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าที่เราจะซื้อ เพื่อนๆมาเช็คข้อมูลตรงจุดนี้ก่อนที่เราจะซื้อได้นะครับ และตัวที่สำคัญโค้ดส่วนลดของ Shopee ตรงนี้นะครับ เราสามารถกดเข้าไป และเลือกโค้ดส่วนลดเงินคืน โค้ดส่งฟรี
ที่เราเก็บมาและสามารถใช้งานกับสินค้าตัวนี้ได้จากตรงนี้เลยนะครับ
และถ้าเลื่อนลงมาอีก เราก็จะสามารถเลือกวิธีการชำระเงินได้ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทาง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อชำระเงิน การจ่ายโดยแอปธนาคาร บัตรเครดิต บัตรเดบิต สามารถเลือกวิธีชำระเงินที่สะดวกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ และอีกจุดหนึ่งข้อมูลการชำระเงิน ส่วนนี้ก็จะเป็นเหมือนการสรุปเนาะว่าเราซื้อสินค้ารวมการสั่งซื้อเท่าไหร่ ค่าจัดส่งเท่าไหร่ ได้ส่วนลดอะไรบ้าง สามารถมาเช็คข้อมูลจากตรงนี้ได้ครับ และถ้าเราพอใจที่จะซื้อสินค้าแล้ว ก็สามารถกดสั่งสินค้าตรงนี้ได้เลยครับ ถ้าสั่งสินค้าไปแล้ว ก็รอสินค้ามาส่งตามที่อยู่ที่เราได้เลือกไว้ได้เลยนะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการสมัคร Shopee แบบง่ายๆ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้กับช่อง BenzTech ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ